สิ้นสุดการรอคอย แจ๊สชวนชื่นต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านสำหรับคู่ของแจ๊สชวนชื่นกับภรรยาคนสวยแจงปุณณสาสู้มาด้วยกันจนมีทุกอย่างเลยละค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าทั้งสองคนนั้นผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขก็อยู่เคียงข้างกันเสมอ ซึ่งทุกวันนี้แจ๊สแจงยังคงช่วยกันทำงาน ดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดี มีบ้าน มีรถ ชื่อเสียงและเงินทองมากมาย ล่าสุดแจ๊สแจงก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานาน นั่นก็คือรถตู้คันใหม่ป้ายแดงสุดหรูสีดำ แถมมีชื่อด้วยว่าน้องเจริญพร โดยแจงโพสต์ภาพบรรยากาศ ขณะไปรับรถ พร้อมลงแคปชั่นว่า สวยสมการรอคอย ออกไปหาเงินกัน น้องเจริญพร พี่แจ๊ดตั้งชื่อให้ @แจ๊ดพดุง ซึ่งแจ๊ดก็มีพวงมาลัยสวยๆมาไหว้รถคันใหม่เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้วย งานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์รัวๆเลยว่า น้องเจริญพรไปหาเงินมาซื้อคอนโดให้พ่อกับแม่ต่อนะลูก แอดแจงจิต แอดแจ๊ดพดุง น้องเจริญพรหาเงินได้แค่พันล้านก็พอนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวย เดินทางไปไหนปลอดภัยทุกที่ทุกทางนะ รีวิวด้วยนะใช้ดีไหม รถสวยมากๆเลยค่ะ ขอให้ช่วยขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ